เชียร์ไทยสุดใจไปโอลิมปิกวันนี้ติดตามความพร้อมครับของน้องหยองอแมนด้า คาร์นักปั่นจักรยานลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 26 ปีครับเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งล่าสุดที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันจักรยานประเภท BMX หญิงในโอลิมปิกเกมแบบฉิวเฉียดเลยครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไป
สนับสนุนโดย การกีฬาแห่งประเทศไทย ไฮลักซ์ รีโว่
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าแมนด้าคาร์เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย BMX จ้ะ ก็แมนด้ามาเริ่มเล่นจักรยานตอนที่แมนด้าอยู่5 ปีจ้ะ ก็เล่นที่สหรัฐจ้ะ ก็พี่น้องแมนด้าก็ชวนแมนด้ามาเล่นจักรยานจ้ะ ก็แมนด้ามาเล่นมาแข่งจักรยานเพราะว่าพี่น้องแมนด้าเขา ก็แมนด้าเขาก็เอิญแมนด้ามาเล่นน้ำจ้ะแมนด้าก็ไปเล่นน้ำก็แมนด้าชอบมากที่สุดเลยแมนด้าก็เล่นตลอดเลยจ้ะ ก็ inspiration ของแมนด้ามาเล่นให้ประเทศไทย เพราะว่าแม่แมนด้าก็เป็นคนไทยจ้ะ ก็แมนด้าอยากไปโอลิมปิก ก็แมนด้าก็คิดว่าโอเคเปอร์เซ็นต์แมนด้าใหญ่มากที่สุดเลยถ้าแมนด้ามาเล่นให้ประเทศไทยแมนด้าก็ดีใจหลายๆที่มาเล่นให้ประเทศไทยจ้ะ ผลงานดีที่สุดของอแมนด้าก็แมนด้าก็แข่งดีในเอเชียนเกมจ้ะแต่ว่าเอเชียนเกมไม่ได้เป็นคะแนนโอลิมปิกจ้ะแต่ไม่เป็นไรจ้ะตอนที่แมนด้าแข่งเอเชียนเกมแมนด้าก็มีแบบ pride มากที่สุดเลยตอนที่แมนด้าแข่งให้ประเทศไทยจ้ะ ก็ตอนที่แมนด้าแข่งในชิงแชมป์โลกอีก3อาทิตย์ก่อน4อาทิตย์ก่อนจ้ะก่อนตอนที่แมนด้าแข่งเสร็จปุ๊บแล้วแมนด้าก็โอ้คิดว่าไปโอลิมปิกบ่ได้เพราะว่าคะแนนบ่ได้พอจ้ะแต่ว่าผู้จัดการของอแมนด้าเขาอ่าน rules ก็บอกว่าโอเค อันนี้อันนี้อันนี้เขาก็บอกว่าโอเคแมนด้ายังมีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าต้องทา UCI จ้ะทา UCI ทาอาทิตย์หนึ่งจ้ะก็ตอนที่ UCI บอกกับแมนด้าบอกว่าโอเค ประเทศไทยได้ส่งคนหนึ่งแมนด้าก็ดีใจหลายๆจ้ะดีใจให้แมนด้ากับคนไทยดีใจคนไทยได้ส่งคนไปโอลิมปิกแข่ง BMX จ้ะ แมนด้าก็จะเตรียมตัว อีก2 เดือนให้เก็บตัวจ้ะแต่ว่าแมนด้าจะเก็บตัวที่อยู่สหรัฐจ้ะเพราะว่าโค้ชแมนด้าเป็นฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายเขามาจากประเทศแคนาดาจ้ะเขาโค้ชของอแมนด้าจะบินไปประเทศแคนาดา ก็ขอให้แมนด้าไปเก็บตัวที่แคนาดากับโค้ชของอแมนด้าจ้ะ ก็คาดหวังอแมนด้าก็อแมนด้าอยากแข่งให้เก่งที่สุดเลยจ้ะแต่ว่าแมนด้าอยากเข้า final จ้ะแมนด้าก็คิดว่าถ้าแมนด้าเข้า final ก็ออก100%ก็ อะไรเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรจ้ะแต่ว่าแมนด้าแข่งให้เก่งที่สุดเลยจ้ะ กำลังใจของอแมนด้าก็เป็นแบบอแมนด้าก็รู้ว่าเบิร์ทุกคนในประเทศไทยก็เชียร์อแมนด้าตลอดเลยแมนด้าก็รู้ว่าคนไทยมีแบบ pride มากที่สุดเลยแมนด้าก็อยากทำให้ดีที่สุดเลยให้คนไทยแมนด้าอันนี้ก็เป็นของกำลังใจของอแมนด้าจ้ะ
ฟังแต่เสียงเดียวนี่แทบนึกไม่ออกนะฮะว่าเป็นลูกครึ่งสำเนียงอีสานนี่ชัดทีเดียวฮะร่วมส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับได้ทาง SMS ครับหมายเลข 4111900 ข้อความให้กำลังใจของท่านนะครับจะปรากฏบนหน้าจอทุกช่วงข่าวกีฬาหรือทางแฟนเพจเชียร์ไทยสุดใจก็ได้นะครับหรือจะแฮชแท็กเชียร์ไทยสุดใจก็ได้ครับกำลังใจของท่านส่งถึงนักกีฬาไทยอย่างแน่นอนครับ